โอ้ย
โอ้ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
บ้าบ้าบ้า
พี่พี่พี่โอ้ยพี่พี่พี่
ผู้ใดเปิดก่อนได้หลาย
พี่
อ๋อ
พี่พี่พี่
อ๋อ
โอ้
มาเขาผู้ใดเปิดก่อนจะว่าผู้ใดเก็บก่อนได้หลาย
ย เยี่ยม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  ผู้ใดเก็บก้อนไหนมาเก็บก่อน มา
ผู้ใดเก็บก่อนได้หลาย
เก็บก้อน เมียนผู้ใดเปิดก้อนก็ได้น้อย
พี่เขาเก็บมาทั้งพี่ดอกยุ่มดอกยุ่มพี่ นี่บอกมาอีกแล้ว
พี่พี่อุ้ย
ปาด
เฮ้ยมานี่ครับ
โอ้ย
นี่นะครับพี่
ปาด
นี่ครับขาวจั่วเลย งามเลยครับ อุ้ยนี่นะครับอุ้ยปุ่นจุ่มจุ่มอ่ะ ยังหมานคือเก่าครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
สองบ่าวสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผมมาพบกับสองบ่าวเครื่องผู้อีกแล้วครับมื้อนี้
สองบ่าวผ้าขึ้นปูขึ้นดอยคือเก่าครับผม
แมนครับผม
มื้อนี้พิเศษจักหน่อยเนาะ
แมนครับผม
มีเอื่อยมานำครับผม
แมนครับเอ๋ยสาวเหล็กตรงดิ่งมาจากสุรินทร์ครับพูดเรื่องเทิงบุญ
<laughs>
สวัสดีค่ะฝากเนื้อฝากตัวเป็นชาวเชียงใหม่ด้วยนะคะ
เจ้า
เจ้า
<laughs> เอ้ย
มื้อนี้หายให้กอแดงเก่าครับผม
ครับเอ้ยสาวเน็ตก็ไปคนละดอยเนาะ
แมนครับผม
ครับผม
นี่ครับขอมากกับมาพ่อแล้วครับสองดอกสามดอกครับนี่
ไป บ่รอช้าครับผม
แมนครับ
พิกัดเก้าไม้เดิมอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
แมนครับผม
มื้อนี้เป็นคนนำทางให้เอ้ยสาวเล็กก่อนครับผม
เขามากก็ยังพอจูงอยู่ครับมื้อนี้
แม่นครับ ตัวนี้สิเป็นเห็ดกอเนาะ
แมนครับผม
ที่สามจูบเลย
อุ้ยนี่นะครับ อุ้ย
ไปมันมาน้ำกันครับผม
มีทั้งจุ่มทั้งบานครับมา ใส่ขึ้นมา
เอาใส่ครับ
บานกับบานงามเนาะ
แม่นครับ
พี่ครับ บ่ได้บ่
บ่ได้ครับผม ได้บ่บ่ได้
ได้อยู่ นี่ได้อยู่ข้างขาวอยู่ มันนี่ดอกบานสิเริ่มหลายเนาะ
แม่นครับผม
มันออกมา ใน2-3 มือแล้วครับ
เห็ดละโงกบานนี้ครับผม
โอ้ ยเป็นไง
จักดอกว่า
ห้าดอกเนี่ย นี่ครับขาวจั่วเลย มาเห็ดกอแต่เห็ดละโงกเนาะ
แม่นครับกำลังออกใหม่ครับผม
ครับ
ไปสองดอกครับ จั่วเลยเนาะ
ดอกสีขาวงามอุ้ยไข่เพิ่นก็มี
แม่นครับ ออกไหมครับ
แสดงว่ากำลังสิออกเนาะ
แม่นครับ
พี่ละครับ งามแม่
จนบานครับผม
นี่ครับ บานยังบานงามเด้อครับนี่ นี่ ดอกแข็งๆเลยครับ
แม่นครับ ใส่ออกแต่ว่านเนาะ
มีเงิน เดี๋ยวงานก็ได้ดอกจุ่มหลายอยู่ดิ
แม่น
นะครับ นี่ครับ ยังจุ่มอยู่ครับนี่
แม่นครับ
มีต้นจุ่มก็ได้ดอกง่ายๆอันนี้ครับ ปุอยู่มั้ง อุ้ยมันเนี่ยครับ
งามครับ
สุดยอด กำลังงะครับ
หน้าแตกเร็วเนาะ
นี่ฝนมาตกมือเดียวหน้าแตกครับ ว่าแดดห่อนแห้งนะครับ ดูว่า ต้นไหนกันเน่าหมดเนี่ย อุ้ย ดอกงามๆสีไข่เนาะ
แม่นครับ
หน้าแตกเบิดครับ ดอกงามแม่ง
แม่นครับ เห็นบ่
โอ้นี่นี่
ใช่
ใบไม้เพิ่งนี่ เดี๋ยวมาทางนี้กะผมมาทางออกกันจะออกเริ่มจะออกแล้วครับ
ข้าวมันก็ปุ้ยแห้งจะบัด
ของกับปื้อกันมัน
พี่โอ้
มันไปเรื่อยๆอยู่เนาะ
แม่นครับ
มันสิมาบ่ท่านคนหรอครับ
เลี้ยงคาไล่ออกไหมครับผม
โอ้ยแต่ว่าหมูว่าเลยได้อยู่เด้
มันสิได้นำอยู่
นั่นโอ้ยอยู่ดอยไงฮะแล้วเนาะ นะครับ ดอก ตุปุ ดอกจูมก็ง่ายดอกบานกับปังฮะอยู่เนาะ พุ่น มุ้ยทางผมคือปุ้ยปุ้ยนั่นเศร้าอยู่
โอ้ยเอาอีกแล้ว
ผมนี่ก็ได้เห็นดอกเดียวครับ นะครับ ดอกบานมีแต่บานงามๆเนาะ
เนียนครับผม
จุ่มนึง บ่ได้ครับ
เต็มตาแล้วครับผม
โอ้ยในดอกเห็ดครับ
โอ้ยว่าแม่นดอกไม้ครับผมบานที่เบิดได้บ่
ได้เป็นบางดอกครับผม <laughs> ยังคือหัวเนี่ย
เอียง
บ่ได้
ฮะ มาเมื่อแรกก็เจิมเลยครับผม
เติมแต่ต่อนะ
คือแต่ตอนห้องไห้ทั้งดอยแล้วครับผม มาโอเอาด้วยครับ มาสองบ่าวพ่อผมนี่ครับผม ได้ครับ บ่ได้
บ่ได้ครับไปก็บ่ได้
ดำมันเนาะ
นี่ก็บ่ได้
บ่ได้ครับผม
หรือว่าขึ้นมากนะบ่าว
แม่นครับ บ่ได้
ได้บ่ บ่ได้ฟูเบิดครับ
บ่ได้
น่าดูผม ดูได้บาง ตัวนี้บานงามครับ นะครับ ดอกกำลังงาม อีกสองดอก ได้หยัง แตนบ่
ดอกใหญ่กำลังออกมาครับผม
ที่นะครับ สองดอกครับผม มาท่านี่มีแต่ดอกจุ่มเนาะ
แม่น
ครับ ที่ใส่ใบไม้สักส่วนหลายครับ อุ้ย
มีทองคำ
แมงวีตอม
ออกไหมครับผม
ดอกก็งามๆเนาะ อุ้ยฝุ่นจุ่มๆอ่ะ
โอ้ย
ยังหมานคือเก่าครับมื้อนี้
งามๆเนาะ
แม่น เนี่ย จุปูติปิอยู่ครับผม
เอาพี่ก้อนมาเอาพี่ก้อน คุณเจ้าท่านครับ
หางดังเปาะหลด พี่แมนเบิดได้บ้างนี่
แม่นบ่
แมน ตากระตั้งบ่ได้ครับ
ได้บ่ได้เลย
บ่ได้ท้องดำนี่ก็ท้องดำครับผม ให้อีกว่าเพิ่งมาคุณ
พี่ครับ พี่เป็นเครื่องนี้ครับผม
ได้อยู่นี่ ได้อยู่ครับ โอ้เทิงคุณบ่าว
โอ้เต็มกระตาแล้วฮะ
ตามมาเต็มนะครับ
ให้ดอกบ้างครับ
ถ้ามีให้3ดอกนี่ หลังแตกแต่ดอกงามครับ
แม่นครับ
โอ้ย โมเห็นครับมหันนี่
พี่จุ่มหนึ่ง
ไหน หุ่นมีออกรุ่นมูนะมหันนี่
นี่ครับเคลียร์เพิ่งกันแล้ว
ผมมีบ้าง
โอ
พี่โอ้
ย้
ยมึงเนี่ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เปล่าเปล่าเปล่า
พี่พี่พี่
โอ้
ผู้ใด
พี่พี่พี่
เปิดก่อนได้หลาย
พี่
อ๋อดี
พี่พี่พี่
อ๋อ
มาเขาผู้ใดเปิดก่อนแต่ว่าผู้ใดเก็บก่อนได้หลาย
ผู้ใดเก็บก้อนไหนมาเก็บก่อน มา
ผู้ใดเก็บก่อนได้หลาย
เก็บก้อน เมียนผู้ใดเปิดก้อนก็ได้น้อย
พี่พี่
นั่น อุ้ยเก็บก่อนไหมไปเก็บเอาไหมเก็บเอาไหม
เฮฮาปาร์ตี้กันไปครับผม
เวนครับ ดอกเดียวเอาแล้ว นี่ครับ
เสร็จละ พี่พี่ตัวว่าข้างพี่ นี่นี่นี่ ค่อยๆยัง เอาทางพี่ก็ได้
ปล่อยมาเอาทางผีก็ได้
เป็นเรียนน้ำเฮา เครื่องอยู่คุณ
อุ้ยแม่แท้
พูด พี่
โอ้ย
อุ้ย
มึงนี่ อุ้ย ถึงก็ก่อได้เปล่า มองนั่งกินเข่าได้นี่
โอ้ย เป็นก่อเลย
เมียนครับมองนั่งกินเข่าเนาะ
เงินครับผม พอหาไปเรื่อย
พี่เท้าพี่เท้า พี่คน อุ้ย
หากระตาพ่อ
หากระตาบ่พอ
เอาลุยเลยบัดนี้ หลายแห้งครับผม
เห็นครับ
มาน้ำสองบาทมากครับ
มาเด้อมาเด้อ อุ้ย3 4อุ้ยพี่ อุ้ยมันนี่เบา
หลาย
ดอกน้อยๆก็ยังเต็มอยู่
เนียนครับ
อุ้ยปาด เป็นน้ำหนามอยู่หันบานนี่ พี่พี่ ย้ายมาพี่พี่พี่
เฮ้ยเวทีรัดขา
เดี๋ยวเวทีมากของเฮาเร็ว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 
อันนี้ก็นี่จุ่มน้อย
เวลาของเฮาละบานนี้ สุดแล้วบ่ นี่บ่ มาแล้ว
โอ้ยในปริมาณน้ำน้อย
ดอกบ้านบานแข็งแข็ง
พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักมาหาสองบ่าวได้ครับผม
แมนครับผม
ส่วนที่คอก็กำลังแกงแสบครับ
แมนครับดอกจุ่มๆงามๆครับผม เนี่ย หลังแตกเบิดครับ เคลียร์ถือดอกแตกเลย
บ่ได้นี่
เดี๋ยวอุ้ยได้อยู่ได้เบา
หนาขึ้นใหม่
เดี๋ยวโอ้นั่นบ่ได้ ต้องหาเดี๋ยวมาเบิ่งแค่เทียครับ นี่จะถึงน้ำนุ่มบ้าง
ถ้าออกเฮ็ดละโงกก็ต้องออกตาม
แม่นเฮ็ดตัวทั่วไปก็สิออกได้บัดนี้
แม่น
อาดมันนี่ เดี๋ยวครับ
โอ้ย
เนี่ยจูมเห็ดเนี่ย
ใช่ล่ะ เบิ่งจะเบิ่งมา
จุ่มจุ่ม เบิ่งกับเบิ่งมา
ได้ปะ
ได้ อีกดอกนึง
ได้ปะ
สองดอก แมนคันดอกน้อยแสดงว่าก็ปลอมเรื่อยพ่อแมนบ่เอา
มีกอแท้กอปลอมผมครับ
แมน กระตากับว่างหาหม่องว่างอย่างเนาะคุณ
นี่ครับไหลลงมาข้างล่างเลยครับ
เดี๋ยวแมน
บ่ได้
บ่ได้ครับ คุณดอกนึงนะ
เดี๋ยวนี้มีครับ
ดอกก็นั่งงามๆครับ
ครับ
นี่คงจะได้หลายต้น
เยอะครับผม เดี๋ยวไหน
ไปห้องไหนก็ยังได้จุ่มเด่น
แม่นครับ
จุ่มบ่
อ่า
อุ้ยจะเน่า
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับ
บ่ได้ครับ
บ่เคยเก็บเจ้าเทียได้ทั้ง
ไป
ไข่ ดอกจุ่มๆเนาะ
อืม
ทำนี่ละที่ดอกใหญ่ๆเนาะ ท้องขาวครับผม ท้องขาวอยู่ใช่ ดอกนี้ครับ
คุณบ่าวเห็ดละโงก
เฮ้ย นกครับ มามันนี่บานครับ
แม่นครับ
ดีป่ะ
ได้บ่
นี่ผมก็ได้ ได้เป็นบางดอกครับผม นี่ดอกจูม นี่บ่ได้ ตอนนี้ปิดปลางามอยู่บ่
ที่ยังอะบ่าว
แสดงว่าเขาเจ้าบ่เอา ดอกบางงามหนึ่ง
แม่นครับ ใช่ดอกบ่าว
สองดอกดอกบานก็ดอกสูง นี่
ป๊าด
ดอกบางงามเลยครับ
ไข่
ปิ่งหอมๆเนาะจำเจียว
แม่นครับผม มีสามนี่ครับผม
นี่ครับ นี่ว่าคนก็บ่ได้มาทางนี้เนาะ
แม่นครับ
นี่ดิ บ่ได้ เหลือง ดอกกำลังงะ ก็ยังเหลือหงละดอกสองดอกอยู่ครับ
แม่นครับ เริ่มออกมาอีกแล้ว
พี่อุ้ย
ป๊าด
เฮ้ยบนนี้ครับ หลายครับ
กำลังออกมาครับผม
นี่ครับ อุ้ย
อุ้ย
เห็ดระโงกอีหลีเด้อครับนี่นั่น ระโงกขาว
งูขาวครับ
นี่ วันนี้ เป็นจุ่มเลยครับ ดอกหน่อยเพื่อนจังสิ
ครับผม
เหยียบมือสองมือครับผม มีคนเอาอยู่เด่น
แม่นบ่
ถอดปลอกขามาอยู่นี่แต่เขาจะบ่เห็นใคร
โอ้ย
นี่นะครับพี่
ป๊าด
อาด อุ้ยเห็ดระโงกออกไหมครับบ้านนี้ ไข่หน่อยๆเพิ่นก็มี นี่ โอ้ย ดินหน่อยๆเพิ่นก็ออกดีๆเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ เห็นมันถอดปลอกขาหันหลายอยู่หรือเปล่า
นี่ครับผม
พอไปเรื่อยๆครับ มองหันก็ได้ไข่ได้มองเก็บมองหัน
แม่นครับ หลายครับแม่น
จะปอเพิ่นโดน
แม่นครับกินได้แล้ว
<laughs> หลุดเองเลยเบาขาเพิ่น
เนาะครับผมมันจะมาหลายมื้อ
นี่ครับอู้ได้อยู่
ได้อยู่
ใช่ผ่องยังขาวงามอยู่ครับ
แม่นครับ ที่ดอกจูมบ้าง
โอ้ยสูงอยู่บ่
แม่น ก็บานสองดอกครับ ยังเบา
โงกบานนี่
ใส่
โอ้บานเลย
จักดอก โอ้
นี่ไงนี่ก็ดอกยังไง
โอ้ย งามแถบานนี่
นี่
คืออะไร
คุณครับคุณ
โอ้ย เอาเปล่า ยืนทำมาแต่เสาเนาะลงมือลางเนาะ
แมน แดงกระไร
แม่นแดงกระไรก็ออกมา
นี่ดอกเดียวบ่
แม่น ของแซ่บครับผม
มีตาแล้ว ในจูมเพิ่นเบิดนี่เนาะ
แม่นครับ โอ้
ย
ค่อยๆเด้อ เอาพริก ตีต่ำก้นครับ
แม่น โอ้ต้มเท่านั้นประเดี๋ยวเลย
แม่นครับผม
เห็นบ่หน้า <laughs> ไอ้ป่นอยู่บ้านนะวะสดว่าซั่น
สด คนเห็นละโงก
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้เต็มตาพอดี มีอีกบ่
เห็นซ้ำนี่ล่ะ นี่ครับโอ้ยพี่ ละโงกเหลืองละโงกส้มครับนี่
นี่ครับ
โอ้ยปีก่อนนี่เนาะ
หลายครับเนาะ
เป็นหมู่ละ30-40นะครับอยู่นี่ โอ้ยบา
กำลัง
เสือซะ
ออกใหม่
แม่น
เที่ยวหนาสิออกแล้ว
คิดว่าสั่นนะครับฝนตกมาใส่แน่นี่เนาะเจ้ายางมานี่บ่
ครับ
คือบ่เห็น <laughs> เนี่ย
นี่ครับผม
ส่วนนี้เป็นดอกงามเนาะ
ครับ อากาศครับ
โอ้ทองเหลืองงามครับ
เอาลงมาลงมา บ่ได้อุ้ย
ในแต่ดอก
ออกแต่มือใดบุ เอาก่อนเอาก่อนเจ้าเด้อ
ตัวหุ่นเน่า
บ่ได้ เอามีดมา
อันนี้มีดเอามีด
เอาเจ้าจิ้มเลย มันยังดอก
นี่ล่ะเห็ดปวก
โอ้ดอกงามอยู่
แม่น
โอ้ย อย่าเฝ้าที่ล่ะพูดดอกนี้ โอ้งามครับ
โอ้เห็ดปวกไง
จุ๊บ ไปครับได้เวลากลับบ้านกลับซ่องแล้วครับผม มาเบิ่งความใดความหมานครับผมสองซ่อง
อลังการสุดๆครับผม
ครับ
นี่เห็ดนะ
ปาด
เทิงจุ่มเทิงบานครับผม
ใส่ของเฮา
ของสองบ่าวตานี่ครับผมตานี่ครับ อันนี้ของเอ๋ยสาวเล็กสี่ตา
แม่นครับ โอ
โอ้้ย
ยหมานคักหมานแน่อลังการครับผม
มือแรกแหกมันวะ
ของเอ่ยสิเป็น
มือแรก
เห็ดระโงกเนาะ
เมียน
ครับผมปลาป่ายครับแล้วก็เห็ดก่อแดงครับ
เห็ดตะไคร้
เป็นเห็ดไข่
ครับ เป็นยังไงเอ่ยมาเชียงใหม่
หมาน
เขาทาบ่
เขาทา
เมื่อยบ่
กะ เมื่อยแน่อยู่เด้อจ้าพี่น้องเนาะ ยางคู่เนาะมามือแรกก็เมื่อยแน่อยู่จ้า
ยางน้ำหินเนาะ
แมน
ครับผม
ยางขึ้นยางลงครับผม
เอาสู่ไปเลยครับผม ครับเดี๋ยวก็ชินเองเลย นะสองบาทกับบ่ได้ชินอยู่
จ้า
แม่ ไงกูมือ
เมื่อยคู่มือติย่าง
ครับผมเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมเดินทาง มากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์พูดคุยกับสองบ่าวครับผม
แมนครับผมสองบ่าวเนี่ยเก็บเห็ดงามๆเก็บแสบๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมเนี่ยเห็ดกอแดงเห็ดตะไคร้เห็ดละโงกครับผม
ครับ แม่นครับ
สุดยอดอลังการอีกแล้วครับมื้อนี้ มีทั้งจุ่มทั้งบานครับผม
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับผมไปพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ